ทางนั้นบ่ได้แม่นยอปลาเลยพี่น้องเอ้ย ยอสลามนะ มา หว่านบ่ถึกปลาได้สลามพี่น้อง
บ่
มาฮับให้แน่นะ
ฮับให้แน่
ไปฮับไปยองครับ
กาก ฮับซอยนะกากเอ้ย
แห่ตึกเลย
บ่ได้มาให้นั่งใส่
จอบปลา จอบปลาทางนั้นพี่น้อง จอบปลา จอบปลา บ่อนนานหว่านหลายมา เพิ่นเว้า ลูกพี่ ลูกพี่บายเองเพิ่นเว้า นานหว่าน
คือบ่
จัดการจากนั่น
โตพุ่นไหม
ขึ้นหลายเทื่อแล้วหมู บอกต่อว่ามันบ่ว่าเอาเลย
เป็นหยังเนาะเด้อ
หน้ากลางนี่นะ
ลงไปต่อ สมพลลูกเขยกำลังสร้างแห
ท่อนนึงลงไปต่อก็เหลือเฟือเลยแหละ
กำลังสร้างแห ฮะ ทางนี้หมดแล้ว หมดแล้ว
แล้วปลาเชียงแยง
หมดหาไม้ <laughs> บ่แม่นหมดหาปลาพี่น้อง หมดหาไม้
ไม่กูโด
เอางมเลยหำ อยู่ในหั้นแหละ ปลาค่อก็ได้ เออ ปลาอยู่แถวนั้นละ
เอา หิบเอา หิบเอา
ได้เลย เอาโลด คะแนนคนอย่าเจ็บ ย่านเจ็บดอก
เออ หั้นละเบิดเลย จัดการเลย
เอาเลย หันทางหน้ามาเลย อย่าซิดตกมาไกลหลาย
เออ <laughs> ปลาค่ออยู่หั้นละเบิดเลย
ไว้หั้นก่อนนะ แฟนไว้หั้นก่อน
เออ หลานน้อยเพิ่นมาส่ง ตามสปอนเซอร์ ตา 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 ตุ่มเพิ่นว่า ซื้อน้ำมันพร้อม น้ำมันลืมเติมบ่หำ ฟ้าโพด
ลากเข้าไปเฮ็ดได้ ไผบอกมึงมั่นใจตัวใดมึงใส่โลด
อยู่ไสปลาอยู่ไส
ชั่วโมงนี้ฮะ มาแล้ว มาได้เต้า
หลานชายมานั่งท่า มานั่งเบิ่งคนตึกปลา
นั่งท่ออันเดียวนั่นเหรอวะ ดี
โอ้ ทางผู้งัวกำลังลงมาพี่น้อง งัวกำลังลงมาหากินน้ำพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเลาะจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเลาะจักหน่อย ไปเบิ่งถนนหนทาง เดี๋ยวตาเลาะจักหน่อยก่อน
ไป ก็ลงมาตอนค่อยกินเป็นคนเนาะ
แม่นบ่ เลาะเบิ่งทางจักหน่อยก่อน
ให้มาสู่ปลาเด้อ
นี่พี่น้อง โอ้ย สะดวกสบายขนาดพี่น้องเอ้ย สมัยก่อนเนี่ยเพื่อสิลงมาได้นี่พี่น้อง ลำบาก ลำบาก โอ้ เพิ่นเอาต้นกุงมาปลูก ฝายน้ำล้น สมัยตอนผมเป็นเด็กน้อยหั่นได้ลงมาเฮ็ดนำเพิ่นอยู่ เนาะ ตาลคู่ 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 โอ้ เถียงนาน้อย เถียงนาน้อย คอยลัก ต้นงิ้วป่ายังบ่เนาะ แถวนี้เนาะ ถ้าเดี๋ยวตัดถิ่มเบิดแล้วบ่ โอ้ย ทางเพิ่นมาฮอดพี้เด้อพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง อันนี้ฝายน้ำล้น สมัยก่อน ตอนผมเป็นเด็กน้อย เคยได้มาเฮ็ดซอยเพิ่นอยู่ ประมาณ 50 กว่าปี น้อยๆ มากับอีพ่อ เพิ่นพามาเฮ็ดฝาย มาเฮ็ดฝาย ฝายน้ำล้นสมัยก่อนเนาะ เอาก้อนหินมาเฮ็ด เทไอ้คอนกรีตนำอยู่ หักเทบ่หลาย พาได้เอาก้อนหินนี่แหละมาถิ่มใส่ให้น้ำมันอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ ทางนี้เทคือกันพี่น้องนี่ สปริงเวย์นี่ก็เทคือกัน เทไปแล้วขาดพี่น้องนี่ ทางขาดพี่น้อง ขาด ขาด ทางขาด โอ้ ต้นกันเหลืองอยู่นี่หลายพี่น้องเอ้ย สมุนไพร ไป โอ้ ทางอ้อมเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ทางอ้อมฮอด โอ้ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาเลาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เลาะส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ